สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zakkanis และในวันนี้นะครับ เราอยู่กับ AJAZZ AK680 เวอร์ชัน Let's Play Mechanical Gaming Keyboard ซึ่งบอกกันเลยครับว่าใครกำลังหาคีย์บอร์ดราคาไม่เกิน 700 บาทเนี่ย รุ่นเนี้ยน่าสนใจมากๆ จะมีอะไรเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูเลยนะครับ
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทำการแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เราได้คีย์บอร์ดจากทาง Tsunami นะครับ เป็นรุ่น AJAZZ AK680 Let's Play Mechanical Gaming Keyboard นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในว่าในส่วนของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขามีอะไรให้กับเราบ้างในกล่องนี้ เมื่อเราเปิดกล่องขึ้นมานี่ก็จะมีในส่วนของแผ่นหุ้มตัวคีย์บอร์ดนะครับ และที่สำคัญสีนี้ผมชอบมากๆ เพื่อนๆสามารถเลือกสีได้ตามที่ชอบเลยนะครับ เพราะว่าเขามีสีให้เราตามที่ผมขึ้นภาพให้ทุกคนดูเลย แล้วก็แต่ละสีนะครับก็มีความหลากหลาย แล้วก็ความมินิมอลที่แตกต่างกัน ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดนะครับก็จะมีในส่วนของคู่มือมาให้กับเรานะครับ จะเป็นคู่มือภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นแบบ TKL 70% นะครับผมก็คือมันจะต่างจาก 100% ซึ่งเวลาเราใช้ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเราจะต้องดูในส่วนของตัวคู่มือนะ จะทำให้เราสามารถใช้ฟังก์ชันได้เต็ม 100% เหมือนคีย์บอร์ดทั่วๆไปนั่นเองนะครับ แต่ที่สำคัญคือขนาดมันเล็ก ภายในกล่องก็ยังจะมีในส่วนของที่ดึงสวิตช์กับที่ดึง keycap นะครับให้กับเราอยู่ทั้งหมด 2 ชิ้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่ดึงสวิตช์นะฮะ นี่อันนี้ดึงง่ายมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของที่ดึง keycap ครับพร้อมกับสวิตช์สำรองให้กับเพื่อนๆ2อันนั่นเองนะฮะนี่เราสามารถลองกดได้นะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสียงสวิตช์นะครับ ค่อนข้างที่จะเบานะ ผมรู้สึกชอบเสียงมันมากเลย มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพระเอกหลักของเราดีกว่านะครับ ตัวคีย์บอร์ด AJAZZ AK680 นี่ ภายในตัวคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะมาในธีมสี ดำเหลืองเทานั่นเอง โอ้โหแบบ สีมันเข้ากับโต๊ะคอมมากๆนะครับถ้าใครตัดโต๊ะแบบคุมธีมนะครับ หรือว่าอยากจะคุมโทนแบบโทนเทาขาวอะไรประมาณนี้ คีย์บอร์ดตัวเนี้ย ตอบโจทย์มากๆครับ เพราะว่าสีเนี่ยคือแบบได้เนาะ มีโลโก้ AJAZZ ทางด้านขวาเนาะ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดครับ ก็จะมีเป็นแบบไร้สายนะครับ โดยที่เราจะใช้ตัว USB Wireless นะครับ 2.4 เนี่ยในการเสียบเข้าไป ซึ่งผมจะเสียบตรงนี้นะฮะ ผมทำมาไว้แล้วเพื่อให้เราแบบสามารถเสียบได้ง่าย เวลาเราจัดโต๊ะคอมเนี่ย มันจะไม่ได้แบบมีสายแบบพลุงพลังนะครับจนเกินไป เราก็ทำการเสียบปุ๊บ เห็นไหม อันนี้ก็สามารถเสียบได้เรียบร้อยแล้วนะครับ วางไว้ตรงนี้ใกล้ๆคีย์บอร์ดก็ได้ หรือว่าจะเสียบเข้ากับตัว PC โดยตรงก็ได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับ เป็น on กับ off เนาะ สามารถปรับระดับความสูงได้นะครับ เป็น 2 ชั้นนะครับ เวลาเราวางก็จะสูงขึ้นมา แต่ถ้ารู้สึกสูงเกินไปครับ ก็ลงอีกชั้นหนึ่ง ปุ๊บ นี่จะมีนี้แน่ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมมองว่า เดิมๆเนี่ยพอดีนะครับ อยู่ในขนาดการวางมือแบบพอดีพอดีเลยนะฮะ ส่วนตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ เราจะต้องใช้เป็นในส่วนของถ่านนะครับเพื่อนๆโดยที่เราจะต้องใช้ถ่าน 2A ขนาดเล็กนะฮะ นี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ ใส่เข้าไปทั้งหมด 2 ก้อน ปุ๊บ นี่เรียบร้อยนะครับ พอเราใส่เข้าไปแล้วเราก็ปิดได้เลย แล้วทำการกด on นี่ก็จะมีไฟสีแดงๆขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นการแจ้งเตือนว่าเอ้ยตอนนี้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยทำงานแล้วนะครับ ส่วนเวลาเราเปลี่ยนภาษาหรือว่าอะไรก็ตามครับ เราจะใช้ฟังก์ชัน FN เป็นหลักนะครับ แล้วก็เลือกใช้ฟังก์ชันต่างๆ ตามนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบเวลาเปลี่ยนภาษาก็จะเป็น FN แล้วก็ ESC ตรงนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็จะมีฟังก์ชัน Control Option ต่างๆ นะครับ ตัวคีย์บอร์ดเป็น ภาษาไทยนะครับเพื่อนขนาดค่อนข้างเล็กแล้วก็กระทัดรัดมากๆ และที่สำคัญที่ผมค่อนข้างชอบในส่วนของตัวคีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวเราทำการแกะในส่วนของสวิตช์ให้เพื่อนดูเลยนะครับ เพราะว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยแกะสวิตช์ค่อนข้างง่าย และลักษณะสวิตช์นะครับมันจะเป็นลักษณะแบบโค้งมนนะครับ เห็นปะมันจะแบบโค้งมนนี่เห็นไหมเวลาเรากดหรือว่าการวางนิ้วอ่ะมันจะไม่ได้รู้สึกแบบติดขอบจนเกินไปอันนี้ผมรู้สึกว่าเอ้ยเขาดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆ ในส่วนของน้ำหนักเจ้าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 460 กรัมนะครับผมแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดจะเป็นแบบ ABS นะครับ Fully Hot Swap เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนในส่วนของสวิตช์ได้หรือผมเนี่ยอยากจะลองเปลี่ยนสวิตช์เอาตัวนี้นะครับนี่สวิตช์ตัวนี้มาใช้ดู ผมก็ สามารถทำได้นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมเทียบกับเพื่อนๆไปเมื่อกี้ เพราะว่าสวิตช์มันแตกต่างกันมากๆ นี่ดูดิ อันนี้เป็นแบบ เหลี่ยมๆนะครับ อันนี้จะเป็นแบบโค้งมน ซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยโค้งมนแบบมันให้feeling การกดที่ แตกต่างกันมากๆครับ ลองเอาไปเล่นเกมพวก FPS มาแล้วรู้สึกว่า feeling การกดนะครับมันต่างกันมากๆ ส่วนสวิตช์ข้างในครับนี่ ซึ่งตัวคีย์บอร์ดครับเป็นการประกอบโดย ไม่มี น็อตนะครับ โดยที่ไม่ใช้น็อตเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของระดับการประกอบนะครับ คือตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขาจะมีในส่วนของพวก keycap นะครับ แล้วก็สวิตช์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Red Switch แล้วก็ Blue Switch เมื่อสามารถเปลี่ยนได้ พร้อมกับแผ่นรองสวิตช์เพื่อช่วยปรับตำแหน่งของสวิตช์ให้ถูกต้อง แล้วก็รองรับแรงกดภายใน EVA Layer ครับ ที่จะเป็นแผ่นเวลาพิมพ์เนี่ยจะมีการเด้งกลับไม่ดูดซึมน้ำ แล้วก็จะทำให้มีเสียงที่ดีในการกดแต่ละครั้งนั่นเองนะครับ อ๋อ ก็จะเป็นพลาสติกแบบ PCB นะครับ นี้แบบ ถือว่าค่อนข้างดีมากครับ เวลาใช้งานเนี่ยกดปุ๊บ Perfect นะฮะ ตอบโจทย์ในการใช้งานมาก ๆ สำหรับเพื่อนท่านใดนะครับ ที่สนใจเจ้าตัวคีย์บอร์ด AJAZZ AK 680 Let's Play Mechanical Gaming Keyboard นะครับ รับประกัน 1 ปี และที่สำคัญราคาอยู่ที่ประมาณ 700 บาทนะครับ หลักร้อยเท่านั้น พร้อมกับท่านเพื่อนซื้อนะครับ มันจะมีโค้ดส่วนลดนะครับสำหรับใครที่อยากได้โค้ดส่วนลดเนี่ย ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ มีให้เลือกหลากหลายสี มีทั้งแบบ Red Switch แล้วก็ Blue Switch จัดจำหน่ายโปรโมชั่นดีๆนี้จากทาง Tsunami สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับเพื่อนๆท่านใดอยากจะติดตามข่าวสารดีๆ หรืออยากจะดูข้อมูลคีย์บอร์ดใหม่ๆที่มีการอัปเดตนะครับ สามารถกดติดตามโซเชียลมีเดียต่างๆของทางค่าย Tsunami ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ร้านค้าใน Shopee Lazada ต่างๆ ก็สามารถติดตามไว้ได้ ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย